เด็กหญิงวัยเก้าขวบเอาตัวรอดจากเงื้อมือคนร้ายด้วยทริคจากซีรีส์อาชญากรรม เธอถูกลักพาตัวถูกขังไว้ตามลำพังไม่มีทางหนีรอด แต่แทนที่จะตื่นตระหนกเธอกลับใช้ความฉลาด พลิกเกมเอาชนะคนร้ายด้วยวิธีที่ไม่มีใครคาดคิด เธอทำได้อย่างไร และทำไมแม้จะรอดมาได้เธอยังคงหวาดกลัว เรื่องราวนี้จะทำให้คุณขณะลุกและอาจทำให้คุณต้องหันไปมองข้างหลัง นี่คือ Jeannette Tamayo เด็กหญิงที่ใช้ทริคจากซีรีส์ไขคดีเพื่อเอาชีวิตรอดจากฝันร้าย เด็กหญิงวัยเก้าขวบหายตัวไปกลางวันแสกๆ บ้านเงียบสนิท หน้าต่างถูกปิดสนิท ม่านหนาหนักบดบังแสงแดด กลิ่นอับของฝุ่นและเหงื่อคลุ้งไปทั่ว เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่งๆในความเงียบ เธอนั่งนิ่งบนพื้นพรมเก่า หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอก ข้อมือของเธอถูกมัดแน่น เชือกเสียดสีจนรู้สึกถึงความแสบของผิวหนัง เสียงฝีเท้าหนักๆก้องอยู่หลังประตู ร่างสูงใหญ่ของชายคนนั้นเดินเข้ามา เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาของเขาจ้องมองลงมาเย็นชาและไร้ความปราณี เธอข่มกลั้นความกลัวกลั้นหายใจ นึกถึงซีรีส์อาชญากรรมที่เคยดู ทุกเรื่องราวทุกแผนการทุกกลอุบาย นี่อาจเป็นโอกาสเดียวของเธอ เธอสูดลมหายใจเข้า แล้วเริ่มพูดขึ้น ฉันหิว เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคงพอ ชายคนนั้นชะงักหรี่ตาลง เธอกลืนน้ำลายฝืนทำให้เสียงของตัวเองมั่นคงขึ้น ถ้าฉันอดอาหารนานเกินไปฉันจะป่วย เขาไม่ตอบแต่มองเธอเหมือนกำลังชั่งใจ เธอจำได้จากซีรีส์อาชญากรรมที่เคยดู อาชญากรบางคนไม่อยากให้เหยื่อตายเร็วเกินไป ฉันเวียนหัว เธอพูดต่อกดมือลงบนท้องตัวเองแซงทำเป็นอ่อนแรง ชายคนนั้นขมวดคิ้วแต่แล้วก็เดินออกจากห้อง เสียงฝีเท้าของเขาค่อยๆไกลออกไป เธอกวาดตามองรอบห้อง ซอกซอนมองหาทางออก ประตูถูกล็อกจากด้านนอก หน้าต่างสูงเกินไปและมีเหล็กดัดขวาง ไม่มีอะไรให้ใช้เป็นอาวุธ เธอกำลังแข่งกับเวลา เสียงฝีเท้ากลับมาอีกครั้ง เธอรีบปรับสีหน้าทำให้ตัวเองดูอ่อนแอที่สุด ประตูเปิดออก ชายคนนั้นถือขนมปังแห้งๆและขวดน้ำ เธอมองมันแซงทำตาเป็นประกาย มือของเธอสั่นเล็กน้อยตอนรับของ เธอกัดขนมปังคำเล็กๆค่อยๆ เคี้ยว ระหว่างนั้นสายตาเธอจับจ้องอยู่ที่กระเป๋ากางเกงของเขา พวงกุญแจ เธอรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป เธอกระพริบตาช้าๆ พยายามไม่ให้เขาจับพิรุธ มือเล็กๆของเธอสั่นไหวเล็กน้อยขณะถือขวดน้ำ เธอค่อยๆเปิดฝาขวด แสร้งทำเป็นเผลอทำมันร่วงลงกับพื้น เสียงน้ำหกกระจาย ชายคนนั้นสบถอย่างหงุดหงิด โง่จริงๆ เขาพึมพำก่อนจะก้มลงเก็บขวด นั่นคือจังหวะที่เธอรอคอย เธอพุ่งตัวไปข้างหน้า มือคว้าพวงกุญแจจากกระเป๋ากางเกงของเขา ใจเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียง เธอรีบขยับกลับไปที่เดิม ซ่อนกุญแจไว้ใต้ต้นขากดมันแนบกับพื้นพรม ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความรำคาญ ทำอะไรของเธอ เธอรีบทำหน้าตาตื่นตระหนก ขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจ เขาจ้องเธออยู่ครู่หนึ่ง เหมือนจะสงสัย เธอกลืนน้ำลายพยายามคุมสีหน้า ในใจภาวนาให้เขาไม่สังเกตเห็น ไม่ทันไรเขาก็ถอนหายใจเสียงดัง อยู่นิ่งๆอย่าสร้างปัญหา เขากระแทกประตูปิด เสียงล็อกดัง กริก เธอหายใจเข้าแรงๆ ค่อยๆดึงพวงกุญแจออกจากใต้ขา มือของเธอสั่นเล็กน้อย ต้องหากุญแจที่ถูกต้องให้เร็วที่สุด เธอเสียบกุญแจดอกแรกเข้าไปในแม่กุญแจ หมุนไม่ใช่ ลองดอกที่สองยังไม่ใช่ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่าครั้งก่อน เขากำลังกลับมา เธอกลั้นหายใจ มือสั่นมากขึ้นขณะที่เลือกกุญแจดอกต่อไป เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอเสียบกุญแจอีกดอกเข้าไปในรูกุญแจ หมุน ล็อกยังไม่เปิด เสียงฝีเท้าหยุดลงหน้าประตู เธอได้ยินเสียงกุญแจของเขาขยับ ไม่มีเวลาแล้ว เธอลองกุญแจอีกดอก บิดแรงขึ้น กริก ล็อกเปิดออกในเสี้ยววินาทีเดียวกับที่ลูกบิดประตูเริ่มหมุน เธอพุ่งออกจากห้อง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงตะโกนดังขึ้นด้านหลัง เฮ้ กลับมาเดี๋ยวนี้ เธอไม่หยุด เท้าเล็กๆวิ่งผ่านทางเดินมืด พรมหนาทำให้เสียงฝีเท้าเบาลง เธอไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ประตูไหนคือทางออก เธอเหลือบมองข้างหลัง เขากำลังไล่ตาม มือใหญ่เอื้อมมาข้างหลังเธอ เธอเบี่ยงตัวหลบได้ฉิวเฉียด ข้างหน้าคือประตูบานหนึ่ง เธอพุ่งเข้าหาหมุนลูกบิดสุดแรง ล็อก เธอหันไปอีกทาง ชายคนนั้นกระโจนเข้ามาหา เธอหมดทางหนี เธอหันรีหันขวาง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ชายคนนั้นเข้ามาใกล้ ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ คิดจะหนีงั้นเหรอ มือใหญ่ของเขาคว้าหมับเข้าที่แขนของเธอ แรงบีบแน่นจนรู้สึกถึงกระดูกที่เสียดสีกัน เธอกัดฟันกลั้นน้ำตา สมองทำงานเร็วจี ต้องทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้ เธอนึกถึงสิ่งที่เคยดูในรายการอาชญากรรม เหยื่อบางคนรอดมาได้เพราะใช้จิตวิทยาหลอกล่อคนร้าย เธอต้องทำให้เขาชะงัก เธอหายใจหอบทำให้ตัวเองดูอ่อนแอที่สุด แล้วพูดออกมาเสียงสั่นเครือ คุณก็เหมือนเขา ชายคนนั้นชะงักค้าง คิ้วขมวดแน่น หมายความว่ายังไง เธอเม้มริมฝีปากทำท่าลังเลเหมือนกำลังปิดบังบางอย่าง จากนั้นค่อยๆเอ่ยเสียงเบา คุณเหมือน พ่อของฉัน แววตาของเขาเปลี่ยนไป ความโกรธจางลงเล็กน้อยถูกแทนที่ด้วยความสับสน เธอเห็นโอกาส เธอสูดลมหายใจลึกมองตรงเข้าไปในดวงตาของเขา พ่อของฉันเคยทำร้ายฉัน เธอพูดช้าๆให้เขาซึมซับคำพูดของเธอ เธอเห็นมือของเขาคลายออกเล็กน้อย เธอกระซิบต่อ แต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับ คำพูดนั้นทำให้ใบหน้าของเขากระตุก เหมือนกับว่ามีบางอย่างในอดีตย้อนกลับมาในหัวของเขา เธอไม่รู้ว่าเธอพูดแทงใจดำเขาหรือเปล่า แต่เธอรู้ว่าเธอมีเวลาเพียงไม่กี่วินาที เธอฉวยโอกาสนั้น เธอบิดแขนสุดแรงกระชากตัวออกจากมือของเขา แล้วเธอก็พุ่งตัวไปข้างหน้า สุดแรงที่ขาเล็กๆของเธอจะพาไป เธอไม่หันกลับไปมอง ได้ยินเสียงชายคนนั้นสบถดังลั่น เสียงฝีเท้าของเขากระแทกพื้นหนักๆตามมาติดๆ เธอเห็นบันไดทอดยาวลงไปข้างล่าง ต้องไปให้ถึงให้ได้ เธอวิ่งลงขั้นแรก แต่แล้ว มือของเขาคว้าเข้าที่คอเสื้อเธอ แรงดึงกระชากร่างเธอกลับ เธอกรีดร้องดิ้นสุดแรง แต่เขาแรงเยอะกว่า เธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆเป่ารดต้นคอ หยุดดิ้นเดี๋ยวนี้เขาตะคอก เธอเม้มริมฝีปากแน่น สมองหมุนเร็วจี ต้องมีอะไรที่ทำให้เขาปล่อยเธอ แล้วเธอก็นึกออก เธอแซงหยุดนิ่ง หายใจถี่ใบหน้าตื่นตระหนก เธอเบิกตากว้างจ้องไปข้างหลังเขา เหมือนกำลังเห็นบางอย่างที่น่ากลัวสุดขีด ชายคนนั้นขมวดคิ้ว อะไรของเธอ เธออ้าปากเหมือนอยากพูดแต่ไม่มีเสียงออกมา เธอยังคงจ้องเลยไหล่เขาไป ทำให้มันดูจริงที่สุด ชายคนนั้นเริ่มหันไปมองตามสายตาของเธอ เธอรู้ว่านี่คือโอกาสเดียว เธอยกขาขึ้น กระแทกส้นเท้าเต็มแรงเข้ากับหน้าแข้งของเขา เขาคำรามด้วยความเจ็บมือที่จับเธอคลายออก เธอไม่รอช้า เธอพุ่งตัวลงบันไดวิ่งสุดชีวิต เสียงตะโกนไล่หลังมา แต่เธอไม่หยุด ข้างหน้ามีประตู เธอเอื้อมมือไปคว้าลูกบิด หมุนแรงที่สุดที่เคยทำมาในชีวิต ประตูเปิดออกด้วยเสียงดังลั่น แสงแดดกระแทกเข้าตาเธอจนต้องหยีตาลง อากาศข้างนอกเย็นกว่าข้างใน ลมพัดปะทะใบหน้ากลิ่นหญ้าชื้นแตะจมูก เธอออกมาแล้ว แต่เสียงฝีเท้าหนักๆด้านหลังยังตามมา เธอหันขวับเห็นชายคนนั้นวิ่งตรงมาหา ใบหน้าแดงก่ำเต็มไปด้วยความเดือดดาล กลับมาเดี๋ยวนี้เขาคำราม เธอกรีดร้องสุดเสียง หวังให้ใครสักคนได้ยิน แต่รอบตัวมีเพียงบ้านเก่าๆถนนโล่งและรั้วสูง ไม่มีใครอยู่ใกล้พอที่จะช่วยเธอทัน เธอวิ่งไปข้างหน้ามองหาทางหนี แต่เขาเร็วกว่า เธอรู้สึกถึงเงาของเขาคลุมทับลงมา มือใหญ่ของเขาเอื้อมเข้ามาใกล้ เธอเหลือเวลาแค่เสี้ยววินาที แล้วเธอก็นึกถึงสิ่งสุดท้ายที่อาจช่วยเธอได้ เธอหอบหายใจแล้วตะโกนออกไป ฉันรู้ว่าคุณเป็นใคร ชายคนนั้นชะงักกึกเหมือนโดนตรึงอยู่กับที่ ฉันจำหน้าคุณได้ เธอพูดต่อเสียงสั่นแต่หนักแน่น ฉันจะบอกตำรวจ ฉันจะบอกทุกคน ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไป จากโกรธเป็นตื่นตระหนก ฉันรู้ชื่อคุณ เธอเสริมแม้จะไม่รู้จริงๆ เธอเห็นมือของเขากำแน่น เขากำลังชั่งใจ แล้ว เสียงไซเรนดังขึ้นจากที่ไกลๆ เธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบอยู่ปลายถนน ชายคนนั้นสบถอย่างหัวเสีย เขากระชากฮูดขึ้นคลุมหน้าหันหลังวิ่งหนีไปอีกทาง เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอรอดแล้ว แต่ร่างของเธอยังคงสั่นเทา เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามา เธอกลั้นหายใจมองไปทางรถตำรวจที่แล่นตรงมา ไฟกระพริบส่องสะท้อนบนพื้นถนน เธอพยายามยกมือขึ้นแต่แขนของเธอหนักเหมือนตะกั่ว ทุกอย่างเหมือนจะช้าลง เสียงเปิดประตูรถดังขึ้น มีคนวิ่งเข้ามาหาเธอ เด็กคนนั้นอยู่ตรงนี้เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกน เธอรู้สึกถึงมืออุ่นๆแต่ลงบนไหล่ ปลอดภัยแล้วหนูโอเคไหม เธออยากตอบแต่เสียงของเธอไม่ออกมา มีแต่น้ำตาที่ไหลลงมาเงียบๆ มือของเจ้าหน้าที่ประคองเธอไว้ หนูชื่ออะไร หนูมาจากไหน เธอหอบหายใจสูดลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามเรียบเรียงคำพูดในหัว แต่ก่อนที่เธอจะตอบ เธอเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ที่มุมถนนไกลออกไป เงาร่างสูงใหญ่ยืนอยู่หลังเสาไฟฟ้า แม้จะเห็นไม่ชัดแต่เธอรู้ว่าเป็นเขา ชายคนนั้นยังอยู่ที่นั่น มองตรงมาที่เธอ ก่อนที่เขาจะค่อยๆถอยหลังก้าวหายเข้าไปในเงามืด เธอขนลุกไปทั้งตัว แม้จะรอดมาได้ แต่เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เธอเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ เขายังอยู่ตรงนั้น แม้เพียงไม่กี่วินาทีแต่เธอมั่นใจว่าเห็นดวงตาของเขา เย็นชา ว่างเปล่า ราวกับจะบอกว่าครั้งนี้หนีไปได้แต่ครั้งหน้าอาจไม่ใช่ มือของเจ้าหน้าที่สะกิดไหล่เธอเบาๆ หนูโอเคไหม เธอสะดุ้งสุดตัวหันกลับมาเผชิญหน้ากับตำรวจ เธอพยายามจะบอกพวกเขา แต่เมื่อหันกลับไปอีกครั้ง เงานั้นหายไปแล้ว เธอกลืนน้ำลายรู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆไหลลงมาตามหลังคอ เธออยากจะบอกว่าเธอเห็นเขา แต่บางอย่างในใจบอกให้เธอเงียบไว้ หนูปลอดภัยแล้ว เจ้าหน้าที่พูดเสียงนุ่มพยายามปลอบเธอ เธอพยักหน้าช้าๆ แต่ลึกลงไปเธอไม่มั่นใจเลย เพราะเธอรู้ เธอรู้ว่าเขายังอยู่ข้างนอกนั่น และเขาอาจจะยังเฝ้าดูเธออยู่ รอเวลาที่เหมาะสม รอวันที่เธอจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือ เธอกลืนน้ำลายรู้สึกถึงรสขมในปาก มือกำเข้าหากันแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ แม้จะมีตำรวจอยู่รอบตัว แต่เธอกลับรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นจากเจ้าหน้าที่ เราต้องพาเธอไปโรงพยาบาลก่อน มืออุ่นๆวางลงบนหลังเธอเบาๆ เธอพยักหน้าแต่สายตายังคงจ้องไปที่มุมถนน ที่ซึ่งชายคนนั้นยืนอยู่เมื่อครู่ ว่างเปล่า เธอถูกพาขึ้นรถตำรวจ เสียงประตูปิดดังปัง ทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย เธอหายใจเข้าออกช้าๆ พยายามสงบสติอารมณ์ รถเริ่มเคลื่อนตัวออกไป เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ตึกเก่าๆถนนเปลี่ยวต้นไม้ที่ไหวตามแรงลม ทุกอย่างดูปกติ แต่เธอรู้ว่าไม่ใช่ เมื่อรถเลี้ยวผ่านหัวมุมถนน เธอเห็นบางอย่างแวบหนึ่ง ร่างเงาหนึ่งยืนอยู่หลังป้ายรถเมล์ แม้จะมืดแต่เธอเห็นมันชัดเจน รองเท้าคู่เดิม เสื้อแจ็คเก็ตตัวเดิม เขา กำลังมองเธอจากที่ไกลๆ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ริมฝีปากเธอสั่นระริก แม้จะอยู่ในรถตำรวจแต่เธอไม่รู้สึกปลอดภัยเลย เพราะเธอรู้แล้วว่า มันยังไม่จบ และเขา ยังไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ เธอกลืนน้ำลายช้าๆ พยายามบอกตัวเองว่าคงแค่คิดไปเอง แต่ภาพเงานั้นยังติดอยู่ในหัว รถตำรวจแล่นไปตามถนนเงียบๆ เสียงเครื่องยนต์สม่ำเสมอ แต่เธอรู้สึกเหมือนทุกวินาทีช้าลง มือของเธอกำชายเสื้อตัวเองแน่น พยายามไม่ให้ตัวเองตัวสั่นมากเกินไป เจ้าหน้าที่ที่นั่งข้างๆหันมามองเธอ ไม่ต้องกลัวนะหนูปลอดภัยแล้ว เธอพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร เพราะเธอรู้ว่าคำว่าปลอดภัยอาจเป็นแค่ภาพลวงตา เธอมองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้ง ไฟถนนวูบไหวผ่านกระจกเป็นจังหวะ เธอเผลอหายใจเร็วขึ้น เมื่อเห็นเงาอีกครั้ง อยู่ตรงมุมถนนถัดไป เขาตามมา เธอแน่ใจว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธออยากจะบอกตำรวจ อยากจะกรีดร้องให้พวกเขารู้ แต่เสียงของเธอติดอยู่ในลำคอ เธอรู้สึกเหมือนถูกสายตาคู่นั้นตรึงเอาไว้ เธอพยายามหันไปมองเจ้าหน้าที่อีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะพูด โทรศัพท์วิทยุของตำรวจดังขึ้น เป้าหมายยังอยู่ในพื้นที่ เราเห็นเขาแถวตึกเก่า เธอเบิกตากว้าง พวกเขาก็เห็นเหมือนกัน มันไม่ใช่แค่เธอคิดไปเอง ชายคนนั้นกำลังไล่ล่าเธอจริงๆ เธอกลั้นหายใจ มือเย็นเฉียบขณะที่กำชายเสื้อตัวเองแน่นขึ้น เจ้าหน้าที่ข้างๆหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาตอบกลับ รับทราบกำลังพาตัวเด็กไปโรงพยาบาลขอหน่วยเสริมคุ้มกัน เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอีก รถตำรวจเร่งความเร็วขึ้นเล็กน้อย แต่เธอไม่สามารถละสายตาจากหน้าต่างได้ ดวงตาของเธอจ้องมองไปตามถนนที่ทอดยาว ไฟถนนกระพริบผ่านกระจกเป็นระยะ แต่เธอรู้ว่าเธอเห็นเขา ร่างเงานั้นยังคงอยู่ เธอไม่รู้ว่าเขาวิ่งตามมาได้อย่างไร แต่ทุกครั้งที่รถเคลื่อนผ่านหัวมุมถนน เธอเห็นเขาเสมอ ยืนอยู่ที่ใดที่หนึ่ง เหมือนเงาที่ไม่มีวันหายไป เธอหอบหายใจถี่ขึ้น เสียงของเธอในที่สุดก็หลุดออกมา เขาเขายังตามมา เจ้าหน้าที่หันมามองเธอทันที อะไรนะ เธอยกมือขึ้นชี้ออกไปที่ถนน เขาอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อเจ้าหน้าที่หันไปมอง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ถนนว่างเปล่า เธออ้าปากค้างหัวใจเต้นรัว ไม่ ไม่จริง ฉันเห็นเขา เจ้าหน้าที่มองเธออย่างสงสัย หนูแค่ตกใจมากไปหรือเปล่า เธอส่ายหน้าน้ำตาคลอ เธอรู้ว่าเธอไม่ได้จินตนาการไปเอง แต่แล้ว เสียงจากวิทยุตำรวจก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงรีบเร่งและจริงจัง ระวังตัวไว้ เราเพิ่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด ชายคนนั้นไม่ได้อยู่แค่แถวตึกเก่า เขาอยู่ใกล้กว่านั้นมาก เธอแทบหยุดหายใจ เสียงสุดท้ายจากวิทยุดังชัดเจน เขาอาจจะอยู่ใกล้รถของพวกคุณตอนนี้เลยก็ได้ แล้วทันใดนั้น เสียงกระแทกดังลั่นมาจากท้ายรถ เธอสะดุ้งสุดตัว เสียงนั้นดังสนั่นราวกับมีบางอย่างกระแทกเข้ากับโลหะ เจ้าหน้าที่สองคนในรถชะงักมือเอื้อมไปจับด้ามปืนโดยสัญชาตญาณ เธอหันขวับไปมองด้านหลัง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก ท้ายรถ เธอเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวผ่านกระจกหลัง ร่างเงาดำๆวูบไหวเร็วเกินไปจนเธอมองไม่ชัด ให้ตายเถอะ มีบางอย่างอยู่ข้างหลังเรา ตำรวจที่นั่งข้างคนขับสบทก่อนจะรีบคว้าวิทยุขึ้นมา รถสองร้อยเจ็ดขอหน่วยเสริมด่วน มีบางอย่างชนท้ายรถของเรา โครม เสียงกระแทกครั้งที่สองทำให้รถสั่นสะเทือน เธอกรีดร้องฝังเล็บลงบนเบาะโดยไม่รู้ตัว เจ้าหน้าที่หลังพวงมาลัยเร่งเครื่องพยายามให้รถพุ่งไปข้างหน้าเร็วขึ้น แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปได้ไกลกว่านั้น เสียงโลหะขูดลากดังขึ้นจากหลังคารถ เธอรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างหลังอีกต่อไป เขาอยู่บนรถ เธอแทบไม่กล้าหายใจ เสียงหนักๆดังขึ้นบนหลังคาเหมือนมีบางอย่างคลานอยู่ข้างบน เจ้าหน้าที่สองคนสบตากัน หนึ่งในนั้นคว้าปืนพกขึ้นมามือกำแน่น จับไว้ให้แน่นเด็กน้อยเราจะหยุดมันเดี๋ยวนี้ รถสะบัดเล็กน้อยเมื่อเจ้าหน้าที่กระชากพวงมาลัย เธอหลับตาแน่น หวังว่านี่จะเป็นเพียงฝันร้าย แต่เสียงฝีเท้าหนักๆที่ถลายไปตามหลังคารถบอกเธอว่า มันคือเรื่องจริง เสียงฝีเท้าบนหลังคายังคงดังต่อเนื่อง เธอกลั้นหายใจตัวสั่นระริก เจ้าหน้าที่ตะโกนผ่านวิทยุสื่อสาร เราโดนเล่นงาน มีบางอย่างอยู่บนหลังคาขอหน่วยเสริมเดี๋ยวนี้ เสียงวิทยุตอบกลับแทบจะทันที ทีมกำลังไป อดทนไว้ โครม เสียงหนักๆดังขึ้นเมื่อบางอย่างกระแทกเข้ากับกระจกหลัง รอยร้าวกระจายออกเหมือนใยแมงมุม เธอกรีดร้องตัวเกร็งแน่นกับเบาะ เจ้าหน้าที่ไม่รอช้าเหยียบคันเร่งเต็มที่ รถทะยานไปข้างหน้าแรงเหวี่ยงทำให้เธอแทบหลุดจากที่นั่ง เสียงบนหลังคาดังแกรกๆเหมือนบางอย่างพยายามเกาะให้มั่น แต่แล้ว ไฟหน้าสีแดงน้ำเงินปรากฏขึ้นข้างหน้า รถตำรวจหลายคันจอดขวางถนน เจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธยืนเรียงราย แสงไฟแรงกล้าสาดส่องไปทั่ว เสียงลำโพงดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้คุณถูกล้อมแล้ว รถตำรวจที่เธออยู่เบรกกระทันหัน เธอแทบจะพุ่งไปข้างหน้าถ้าไม่ได้เข็มขัดนิรภัยรั้งตัวไว้ ทุกอย่างเงียบลงเพียงชั่วอึดใจ ก่อนที่เสียงฝีเท้าบนหลังคาจะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ มันไม่ได้เป็นเสียงของบางอย่างที่กำลังเกาะอยู่ มันเป็นเสียงของบางอย่างที่กำลังกระโดดลง โครม ร่างเงานั้นหล่นลงกลางถนนเบื้องหน้า แสงไฟตำรวจจับให้เห็นเต็มตา ชายคนนั้นยืนอยู่กลางวงล้อม ร่างสูงใหญ่เสื้อผ้ายับย่นจากการเกาะไปบนรถ ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ ดวงตาจับจ้องมาที่เธอเพียงคนเดียว เธอกลืนน้ำลายตัวแข็งทื่อ แต่ก่อนที่เขาจะขยับตัว เสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง ปัง เขาชะงักฝีเท้าสั่นไหวก่อนทรุดลงกับพื้น ร่างของเขากระแทกพื้นถนนเลือดไหลออกมาช้าๆ ทุกอย่างนิ่งสนิท เจ้าหน้าที่หลายคนกรูกันเข้าไปจับตัวเขาไว้ ใส่กุญแจมือแน่นหนา แต่เธอไม่ละสายตาจากเขา เขายังคงมองตรงมาที่เธอ ริมฝีปากขยับเบาๆ แม้ไม่มีเสียง แต่เธออ่านคำพูดของเขาได้อย่างชัดเจน มันยังไม่จบ เธอสะดุ้งสุดตัวหอบหายใจถี่ เจ้าหน้าที่เปิดประตูรถรีบพาเธอออกมา เธอได้รับการอบกอดด้วยผ้าห่มหนานุ่ม เสียงตำรวจรายงานกันเซ็งแซ่ แต่เธอไม่ได้ฟังอะไรอีกแล้ว เธอมองไปที่ร่างของชายคนนั้น ก่อนที่ตำรวจจะพาตัวเขาขึ้นรถขัง เขาหายไปในความมืด เธออยากจะโล่งใจ แต่ทำไม่ได้ คำพูดสุดท้ายของเขาดังก้องอยู่ในหัว มันยังไม่จบ เธอรู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เธอก็รู้ว่า เธอคือผู้รอดชีวิต